สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพบกับน้องกุ๊กน้องกิ๊กอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพามาชมบ้านเติมสุขก่อนถึงวัดฟ้ามุ่ยกันนะคะ บ้านหลังนี้ราคาเพียง 3.79 ลบเท่านั้นนะคะ เปิดประตูเข้าไปด่านแรกเราจะเจอห้องโถงห้องรับแขกนะคะ เราติดไฟดาวไลท์ติดโคมไฟสวยๆไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดินเข้ามาเราเจอห้องแรกจะเป็นห้องครัวนะคะ ห้องครัวเราทำเป็นบานสไลด์เพื่อง่ายในการใช้งานนะคะ ภายในห้องครัวของเราโล่งโปร่งสบายมากๆเลยค่ะ ตรงนี้เราติดตั้ง เตาแก๊สนะคะ แล้วก็มีซิงค์ล้างจาน2ซิงค์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เปิดด้านข้างออกไปก็จะเป็นลานกว้างๆ ตรงเนี้ยเราสามารถทำเป็นห้องซักล้างเพิ่มเติมได้นะคะ เพื่อนๆ เรามาดูห้องที่2กัน ห้องที่2นี้เราสามารถใช้เป็นห้องนอนได้หรือเป็นห้องทำงานได้นะคะ มาตรงกลางข้างๆบันไดจะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำของเราเวลาแขกมาเยี่ยมเนาะ เราจะมีห้องน้ำให้ใช้ตรงนี้ไปเลย เราแยกโซนเปียกโซนแห้งไว้ให้ พี่ๆเพื่อนๆเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงข้างล่างใต้บันไดสามารถเก็บของได้ เรามาดูชั้นบนกันเลยค่ะ เดินขึ้นชั้น2 ชั้น2ก็จะมีทั้งหมดอยู่3ห้องนอนนะคะ เรามาดูห้องนอนแรกกันก่อนนะคะ ห้องนอนแรกก็กว้างขวางมากค่ะ โปร่งโล่งสบายนะคะ ห้องนอนที่2ของเรานะคะ ก็โปร่งโล่งสบายเช่นเดียวกันค่ะ น่าอยู่มากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ตรงกลางจะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำของเรา เราก็จะแยกโซนเปียก โซนแห้งไว้ให้เพื่อนๆแล้วเหมือนกันนะคะ วัสดุอุปกรณ์สุขภัณฑ์ทุกอย่างเราใช้เกรดพรีเมียมเลยนะคะ อย่างดีเลยนะคะ ถัดไปเราจะไปดูห้องนอนที่3ของเรานะคะ ห้องนอนที่3ของเรา เปิดมาเด็กๆจะชอบมาก น้องกุ๊กน้องกิ๊กชอบมากเลยค่ะ ห้องนี้เปิดมาแล้วกว้างโปร่ง มีไฟดาวไลท์ มีโคมไฟให้ด้วยนะคะ แล้วมีประตูกระจกเปิดไปดูบรรยากาศข้างนอกได้ด้วยค่ะ บรรยากาศข้างนอกสวยมากๆเลยค่ะกำลังขึ้น เราจะขึ้นทั้งหมดอยู่5หลังนะคะ เพื่อนๆ อีกห้องหนึ่งที่น่าสนใจก็จะเป็นห้องแต่งตัวนะคะ ห้องนี้สาวๆจะชอบมากๆเลย เพราะว่ามันกว้างมากๆค่ะ ภายในห้องแต่งตัวของเราจะมีห้องน้ำไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ห้องน้ำของเราทุกห้องก็จะแยกโซนเปียกโซนแห้ง น่าใช้มากๆเลยค่ะเพื่อนๆ น้องๆชอบใจกันใหญ่เลยเนาะ ทั้งหมดที่เราสร้างจะมีทั้งหมด5หลังนะคะ เพื่อนๆ ตอนนี้เราพร้อมส่งพร้อมโอนพร้อมมอบบ้านให้เพื่อนอยู่2หลังนะคะ เพื่อนๆคนไหนสนใจเรามาได้เลยนะคะ เรายินดีเปิดบ้านให้ชมกันนะคะ พร้อมยื่นดำเนินการสินเชื่อฟรีทุกขั้นตอนจ้า